สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกท่านครับผม วันนี้เราเกาะติดอยู่กับเจ้าช้างไวไฟนะครับ เกษตรพัฒนา ใครขับรถเกี่ยว รถใครมา ฮะ โอ้ เสียแอร์ รถเสียตูนี่ โอ้ นี่เจอข้าวหนาอยู่นะ เจ้าช้าง เจ้าช้าง อยู่นี่ทั้งวันครับวันนี้ อีกสองเจ้าก็อยู่ โซนนู้นครับ โอ้ยราคาข้าวก็แย่เลยนะ หกสิบห้าบาท ตีเป็นข้าวปนหมดเลยครับ ทำมะลิแท้ๆนี่แหละ แต่ว่ามันมีข้าวแดง ปนอยู่ ก็เลยตีเป็นข้าวรวมเลย หกสิบห้าบาทไหม ว้าย ตายแล้ว โอ้ เจ้าของขับเองครับ วันนี้ น่าจะ น่าจะขับเปลี่ยนพี่ยับนะพี่ยับ น่าจะกินข้าวอะ ราคาเกี่ยวโซนนี้ หกร้อยห้าสิบบาทครับผม ถ้าจ้างคนขับก็ ไร่ละห้าสิบบาท สิ้นปีมีโบนัสครับผม สำหรับเท่าแก่ เจ้านี้นะ จบนี่ก็ไปข้าวโพดต่อครับโอ้งานแกเยอะจริงๆนะ ตอนแรกว่าจะไปนาปังแล้วนะ พอดีว่า ส่งรถร่วมไปครับ รถตัวเองก็เลย อยู่เกี่ยวจนจบฤดูกาลเลยครับเพราะว่า เอาลูกค้าขาประจำไว้ก่อนครับ เกี่ยวข้าวนาปี เครื่องยนต์ เจ โอ ครับผม สองร้อยหกสิบแรงม้า ไปแล้ว เจอ เจอข้าวหนาหน่อย ข้าวตั้งหน่อย งานนี้ ยังอยู่ในโซนหันซ้ายครับผม พี่รัฐกับพี่นิดนี่ก็ อยู่วงการรถเกี่ยวมานานนะครับหลายปี จนมี เจ้าช้างเลยครับ รวมๆแล้วก็ห้าล้านกว่าเลยนะทั้งเทรลเลอร์ทั้งรถเกี่ยวทั้งปากเกี่ยวข้าวโพด โอ้ ปีนี้ หกล้อเปื้อนฝุ่นของเราก็ได้มีโอกาส ร่วมเข็นข้าวครับกับทีมงานชอซับเทียนแก้ว และก็ทีมงานเสียอ้อยนะ รถเกี่ยวสองเจ้านี้ก็ หกล้อเปื้อนฝุ่นแม่ฟ้าเราก็โดดไปโดดมาครับ สมมติว่าเจ้านี้ เขาเอารถเข็นเราก็มาเข็นเจ้านี้ แล้วก็ เจ้าเสียอ้อย เอารถเข็นแต่เจ้านี้ไม่เอารถเข็นเราก็ไปเข็นของเจ้าเสียอ้อย น้ำน้อยๆแบบนี้มันน่าจะมีหนูนะ ก็เสร็จตรงนี้ ก็น่าจะไปโซนนู้นครับ ใช่หมดเลยครับแถวนี้ ทั้งวันแล้วครับ คลิปก่อนๆก็จะเป็นบรรยากาศ ข้างบนรถเกี่ยวนะครับ ก็ ฝากผู้ติดตามนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกัน ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ ขับรถ วิ่ง เลาะหาถ่ายคลิปรถเกี่ยว เจ้านั้นเจ้านี้รุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับเพราะว่า ส่วนมากแล้วผม ผมร่วมกับใครไม่ว่าจะเป็นงานดินงานเข็นข้าวหรือว่างานอะไรก็ถ้าร่วมกับใครส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานของ ทีมงานนั้นเลยครับ แต่ละวันเราเกี่ยวข้าวเจอข้าวตั้งเจอข้าวล้ม หรือว่าแต่ละวันรถติด ยังไงก็จะเป็นสไตล์นี้ครับคลิปของผม อันนี้ก็เป็นชอซับเทียนแก้วนะครับ แม่ ตู้เลนนี่มัน จำจริงๆนะ เลดกับสีน้ำเงินนี่มันเข้ากันนะ มาหาเขากล่าวไว้ อีกหนึ่งรอบครับ ที่ตัดไว้ตรงนี้ ก็จะไปตรงนู้นครับ แม่นกอะไรนี่นกนางแอ่นบ่ บินเยอะแท้ เจอข้าวหนาข้าวตั้งอย่างนี้ก็ ชื่นใจครับ มันเต็มอุ้มไว เดินไวครับ ยิ่งนาไม่มีหินนี่ก็ เดินสบายๆครับไม่สั่นสะเทือนอะไร ติดตามกันไปครับ หกล้อเปื้อนฝุ่น แม่ฟ้าไม่ตายก็เพราะทีมงานแล้วก็เพื่อนฝูงนี่แหละครับ ที่คอยช่วยเหลือ ค้ำคูณกันไปครับ เรียบร้อย โซนบ้านผมนี่ ส่วนใหญ่นี่จะเห็นต้นยูคาตามคันนานะครับ ขยันปลูกกันจริงๆ มา เดินแล้วครับ เจอตั้งๆโอ้ยจมจมจม ขอไปนี่ก่อนแล้วกัน โอ้ยเปียกเลยทีนี้เอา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  ลืมถกขากางเกง จะนาบ ดูครับยูคา เต็มไปหมด ที่อื่นเป็นยังไงครับคันนงคันนามีต้นยูคาไหม แต่ที่นี่เยอะครับ ข้อเสียของมันนะครับก็ ข้างคันนาข้าวอาจจะไม่ค่อยได้ครับ ไม่ค่อยได้ข้าวครับ ดูครับวิ่งมาแล้วครับ ข้าวตั้ง ไม่ค่อยเร่งเครื่องมากเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่ข้าว ข้าวล้มก็เดินเบาหน่อยข้าวตั้งก็ ถ้ามันเดินไวมันก็ต้องเร่งขึ้นครับรอบ ส่งปีละหกแสนนะครับคันนี้ ปีหนึ่งหกแสนบาท วางดาวมา หนึ่งล้านหรือเปล่า จำไม่ได้ครับคร่าวๆ เพราะว่าแกยกชุดมาเลยครับทั้งรถเกี่ยว ทั้งป่าข้าวโพดแล้วก็ เทรลเลอร์ ยกชุดมาห้าล้าน ห้าล้านไปปลายเลยนะ ผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมาอีกสักรอบหนึ่งครับ เราจะ จากลาผู้ติดตามด้วย รอบนี้ครับ พาให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ ฉายเดี่ยววันนี้ เสียอ้อยก็ไปอีกโซนหนึ่งนะ ช่วงที่ไปเกี่ยวอยู่แถวบ้านหนองสังนี่ก็ไปด้วยกันครับ ไปลุมช่วยกัน น้ำก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ จะมีตรงที่ว่ามันลุ่มๆครับ ขากลางมาแล้วครับ เสียมอสก็ไม่ออกมาหาสักทีครับ ว่าจะเข้าไปอู่ช่างปักสักหน่อย ขากลางมาแล้วจะเต็มอุ้มแล้วครับเห็นข้าวแล้ว เห็นข้าวโผล่แล้วครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ อีก สองสามรอบครับเต็มอุ้ม เต็มจริงๆก็สองตันห้าครับ เห็นแกบอก ไปแล้วครับ เดี๋ยวเขาตั้งนะ ไวหน่อย โอเคครับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับฝากติดตามในช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ให้ผู้ติดตามได้ชมกันนะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ